สวัสดีครับพี่น้องนะ ม่วน ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มาดูน้องลื่นบ่าวปางนะครับ เขาทำลูกชิ้นโบราณกันนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อวัวที่สับเสร็จเรียบร้อยนะครับ บ่าวปางก็เป็นคนสับเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้ก็คือกำลังขุด อันนั้นเขาว่าไม้หยังเนี่ย ไม้หยัง ไม้หยังอะไร ไม้หยัง
ไม้ขาม
เนี่ยฮะ ไม้ขาม ต้นมะขามป้อมนะครับ ที่มนไปตัดมานะฮะ แล้วก็ขูดเปลือกไข่ข้างนอกมันก่อนนะครับ ไปมาลอกกันก่อนนั่น นะครับ ทีนี้ก็ใช้สับไม้ขามก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเลย สร้างอะไรอ่ะ <coughs> မီးၵူၼ်းမႃးယိၼ်းပိုတ်ႇ ႁႄႉ ၽၵ်းၵျေႃႇၶဵဝ်ႈ ၽၵ်းၶဵဝ်ႈၶဵဝ်ႈၼေႃႈ လႆႈလႅပ်ႈ ႁႄႉ ၽၵ်းသွမ်းပဵၼ်ႁႃႉၼႆလႄႈ <laughs> လႄႈၵေႃႈ မႄႈၵေႃႈၼူတ်ႈဢဝ် ၼူတ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ႇ။ ၼူတ်ႈႁႂ်ႈၶဵဝ်ႈၶဵဝ်ႈ ၼႃႇ။ ၼႆႉလႅတ်ႇၼႃႇ လႄႈမၼ်းႁၼ်လီလႄႈ။ ၼႆႉၶႃႈႁႅင်း ၼၼ်ႉ ပႆႇၵႆႉမၼ်းၶႃႈ ပၼ်ၼမ်ၵွၼ်ႇ ပၼ်ၼမ်သႂ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ပၼ်ႁႅင်းႁႅင်း။ မိုဝ်းဢမ်ႇသူၼ်ႇယဝ်ႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ဢပၢင်ႇမႃးၸွႆႈၵၼ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈမႃးၵေႃႉၶွင်မီးၽွင်ႈဢႃႈ။ သၢင်ႈႁၢင်ႈတႃႉ မႃးဝႃႈ ပႃႇပႅတ်ႈမိုဝ်းသၢင်ႈမိူဝ်ႈၵႆႈ။ ႁႃႉ ၶဝ်ႈဢႃႈ။ လဵဝ်သႂ်ႇၵႃႈၶိင်ၵေႃႈ ထုပ်ႉပႆသႂ်ႇၼႃႇ ပေႃးလိုၼ်းမူတ်းဢႃႈ။ ၼႃႇႁႃႉ ၼႆႉလႅတ်ႇမၼ်းႁၼ်လီႁင်း။ ทีนี้ก็ใส่ขิงลงไปแล้ว ขิงนั่นต้องเซ่ๆ นะ တီႈတႄႉต้องตำเอา ၵေႃႈဢဝ်ၶူၵ်ႉမႃးတမ်ဢဝ်လူး ၽၵ်းၽၵ်းဢဝ်လူး မၼ်းပဵၼ်ၵွၼ်ႈ ပေႃးၶိင်ယႂ်ႇ ၵွၼ်ႈတႅၵ်ႇ။
ဢဝ်ၶူၵ်ႉမႃးၽၵ်းဢႃႈ။
เลอะหมด ทำกับข้าวก็ ตำขิง ตำกระเทียมนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวไง ဢၢႆႈပႃႇမီးလူတ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼေႃႈ မႆႉၶၢမ်ၼႃႇ ႁၢင်ႈပွၵ်ႈၶျွင်ႈ။ ต้องนวดให้มันละเอียดละเอียด แล้วก็จะมีมะเขือเทศ กระเทียม แล้วก็ขิง ก็ใส่มะเขือเทศ ซอยแช่ๆ แม่มะเขือเทศนั่น ซอยၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်မိတ်ႈသွႆးလႄႈ တင်းသွႆးငွမ်ႇၸႂ်။ သွႆးပဵၼ်လုၵ်ႈတဝ်ႈဢွၼ်ႇလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၵေႃႈလႆႈၵႃႈ မၼ်းၸင်ႇသႂ်ႇၸဵင်ႇသီႇၸဵင်ႇ။
မေႃႁဵတ်းၵႄႈ။
โอ้โห นี่ บ่าวบ้านเขาได้ของฝากมาอีกแล้วครับ อันป้อมคำว่าโย
อันคือป้อมแล้วนะ
ลูกผึ้ง ลูกผึ้งอ่อนนะครับ ดูดิ ผึ้งมา โอ้ หากินยากเลยนะครับ หากินยากเลย ผึ้งอ่อน นะครับ ทีนี้ก็ใส่อะไรนะ ใส่ผักหมี่ ใส่ใบผักแป้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตำซุกๆๆ ทั้งกำ แล้วก็ใส่นั่นเนี่ย မၼ်းလူဝ်ႇသွႆးႁႃၵေႃႈမႆႈ ပၢင်ႇၵေႃႈမႆႈ ၶဵင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢဝ်ၵႂႃႇလၢင်ႉဢိတ်းၼႆႉၵေႃႈ
သွႆးၼႆႉၼႃႇ။
ဢဝ်ၵႂႃႇလၢင်ႉဢိတ်းၼႃႇ ဢဝ်ၶဵင်ႇၵႂႃႇလၢင်ႉ လၢင်ႉဝႆႉၽွင်ႈမီးဢိတ်းၼႃႇ သွႆးတၢင်ႇတႄႉ။
မႆႉၶၢမ်သႂ်ႇ။
မႆႉၶၢမ်သႂ်ႇ။ ပႅတ်ႈၵႂႃႇပၼ်ႁႃၼႃႈၸေႃးၵၢင်ၼၼ်ႉ။ เดี๋ยวกว่า ใส่เกลือลงไปฮะ มีเกลือด้วย သႂ်ႇထႅင်ႈ လူဝ်ႇသႂ်ႇၼမ်ႉလူဝ်ႇ။ လႄႈၵေႃႈသႂ်ႇၸူဝ်ႇမူင်ႈ။ သႂ်ႇၶမိၼ်ႈလူင်းပႆၶႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ၸူးရူတ်ႉ။
ၼမ်ႉမၼ်းလူး။
တႅပ်းပုၼ်ႉၼႆႉ တႅပ်း တႅပ်း တႅပ်း။ သႂ်ႇၼႂ်းဢိတ်း။
ၼမ်ႉမၼ်းလူး။ ၼမ်ႉမၼ်းလူး။
ၼမ်ႉမၼ်းသႂ်ႇဢိတ်းဢေႃႈၼႃႇ။ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง ပေႃး မီး မီး ၸဝ်ႈပမူၼ်း မီးလႆႈမႃး။
မီးလမ်။
ၸဝ်ႈၵွင်တူဝ်ပူၼ်ႉမႃး။ ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่ไหน
โอเค
ลูกชิ้นโบราณ หั่นบางๆ หั่น
ขยำ ขยำเข้ากัน
ขยำ ขยำเข้ากันนะครับ မီးသိူဝ်ႁွင်ႉႁႆႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႃးၵေႃႈ တေတၼ်းပႆဢႃႈ။ ဢၢႆႈပၢင်သပ်းၼိူဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ လဵဝ်ၵွၼ်ႇလႄႈၼႃႇ။
သီလႅင်မၼ်းယႂ်ႇႁႅင်းလႄႈ။
မႃးၸိမ်းလူၼိတ်ႉၼိုင်ႈဢႃႈ။
ชิมได้ ชิมได้
ဢေႃႈ မၼ်းၸိမ်းလူ။
ไม่เป็นไร ชิมเลย
ชิมมา
ไม่เอา ไม่เอา
มันจะไม่อร่อยอ่ะ ဢၢႆႈပၢင် မၼ်းၸိမ်းလူ။ သင်ႁႂ်ႈၵိၼ်ယူႇ။ ၵိူဝ်တူၺ်းမႅၼ်ႈၼႃႇ။ ၸၢင်ႇဢိတ်းၼႃႇတေႃႈ။
นิดหน่อย
ၸၢင်ႇဢိတ်းၼႃႇ ၵိူဝ်ၸၢင်ႇဢိတ်း။
อร่อย อร่อย
ၼွင်ႉဝၼ်းၶဝ် ပႆႁႃမၢၵ်ႇလွတ်ႇပႃႇၵၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ လႄႈ ၼွင်ႉလိုၼ်းၶဝ်။
ၶဝ်ႁိုဝ်ႁူႉဝႃႈ ဝတ်ႉတူဝ်ၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။
อยู่ด้วยกันหมดเนี่ย
เนี่ย ใส่เป็น ถ้าเป็นก้อนๆ นะครับ ดูดิ พอปังสับเนื้อก็ไม่ขาดเลยครับ
ไม่ละเอียด
ယင်းၶဝ်သုမ်ႇမီးၼႆႉ။
ก็ค่อยกูนะ ต้องรีบด้วยเดียวกันนะ มีผักเทียมด้วย
ก็ว่ายังเป็นตาก็สั่งเนื้อก็นะ ก็สั่งยาว
นี่ครับ
ขึ้นไปก่อนก็ได้ มันหันก้อนนะบอก ในเฮ็ดมันต้องพูดนะ เนี่ยครับพี่น้อง ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาไปตั้งไฟนะครับ ก็หลังจากมันสุกเราก็รับประทานได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟก่อนเนาะ ขึ้นกันเลย ตั้งไฟก่อนเนาะ คือได้เท่าไหร่ ไหน เนี่ยครับพี่น้อง ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็รับประทานได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะใส่น้ำก็ใส่ ถ้าไม่อยากใส่น้ำก็กินแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ สุดยอดมากเลย แต่เนี่ยมันเป็นคลิปทำยังไงนะครับ เนี่ย นั่นคือเนื้อวัวนะ ถ้าเป็นเนื้อติดมันยิ่งอร่อยนะครับเนาะ มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าอร่อยจริงๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปมันก็ยาวไปแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับ นั่นคือลูกชิ้นโบราณของมนนะครับ